อะไรมึงเนี่ยกูจะหาต่อยอะไรของมึงเนี่ย ฮะ เลื้อนอยู่นั่นไหนเหี้ย อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ยไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะน้องเหรอ
ใช่ใช่ มีมึงคนนี้คนเดียวที่
อืมกูไม่เล่นกับมึงอ่ะ
อ้าวไม่เล่นกูมึงก็ต้องเล่นอ่ะ ไม่เล่นมึงก็ต้องเล่นอ่ะ
โอ้กูจะโพสต่อยเฮ้ย ต่อยก็กากไอ้เหี้ย
อ่ะพ่อมึงอะ
เด้งหนึ่งยังไม่เป็นเลยมึงอ่ะ ไอ้เอ๋อ
เป็นครับไอ้ควายมึงยัดหมัดเฉย
ยันเลยก็คอมมึงโง่ไงคอมมึงกากไงบ้านมึงจนไงไอ้เหี้ยคุยคอมกากไอ้บ้านจนไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาซื้อคอมแรงๆไอ้เหี้ยเมาส์ดีๆไม่มีปัญญาซื้อไอ้โง่
ๆครับ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไอ้เอ๋ย
เป็นเหี้ยอะไรน้องพูดมากเหรอ
โอ้ เรียกกูน้อง อ๋อมึงว่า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 ตามใจมึงเลย
ทำยังไง
ขาดความอุ่นนี่เหี้ย กูไม่ไหวละกูแจ้งแบนแม่งเลยเหี้ย เอางี้มึงเดิมพันกูไหมมึงอะ
มาดิมาเดี๋ยวกี่เหรียญนะ
กี่เหรียญมึงมีกี่เหรียญนะกูเอาหมดนั่นน่ะ
อ่ะ มีพันกว่าเอาดิเอาดิ
เอาเอาร้อยเหรียญก่อนมาร้อยเหรียญก่อนมาสามวินร้อยเหรียญอาวุธอะไร
ได้หมดอะตอนนั้น
ได้มีดก็ได้
ไม้มาไม้มา
มีดนั่นแหละ
จะเอาไง เอามีดก็มีดเอา
สามวินร้อยเหรียญไง ดูดิ
อย่าเก่งแต่แบบพอกูจะสวนปั๊มยาดิอย่างนี้ไม่เอาดิ
ไม่อีโมย
กูไม่นับนะถ้าไม่อีโมกูไม่นับนะครับ
ไม่เกี่ยวตายก็คือตาย
ยังไม่ได้นับเลยนะเนี่ยมันยังไม่ได้อีโมนะ
ได้มึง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 จะเอาแบบอีโมใช่ปะมึงจะเอาแบบอีโมใช่ปะ ฮะ อ่ะคุยก่อนอ่ะคุยก่อนมึงจะต้องแบบอีโมใช่ไหมถึงจะนับแต้ม
ก็ใช่ไง
หึ มึงกด N เด็นิ้วมึงเบียดเหรอ ไอ้ควาย
กูก็บอกว่าไม่ใช่ไงไอ้ควายมึงอย่าอ้อง
ปูจะไม่ติดเลยเฮ้ย หวย สามศูนย์ละจ่ายมา
ถามถูกที่อะไรยังไม่ได้นับเลยครับ
ไม่นับเพี้ยอะไรมึงก็คุยข้อตกลงมาแล้วอ่ะไม่งั้นมึงโดนแบนมึงเอาอะไร
ไม่ได้อีโม ไม่ได้ ไม่ได้อีโมอ่ะมึงไม่ได้อีโมอ่ะไอ้ควาย
ไม่อีโมเฮียอะไรตายก็คือตายดีเออ
เนี่ยเนี่ยอีโมเงี้ยนับ
อ่ะได้โอเคมึงก็โดนแบนแค่นั้นมึงก็ไม่ต้องเล่น
ไหมน้องน้องไหวไหมเนี่ย
อะไรมึงกูคลิปลงได้อยู่มึงรอแป๊บเด็
เนี่ยน้อง เออเชิญเชิญเชิญประเทศกูมีร้อยประเทศอ่ะไอ้เหี้ย กูไม่แคร์หรอกไอ้เหี้ยประเทศส้นตีนเนี้ย
ฮะ ด่าประเทศ